Asset World Corp และ Walt Disney ประกาศความร่วมมือนำความมหัศจรรย์จากดิสนีย์สู่เอเชียทีคเดอะริเวอร์ฟรอนต์สร้างสีสัน destination ด้านการท่องเที่ยวไลฟ์สไตล์ริมแม่น้ำเจ้าพระยา รายละเอียดของข่าวจะเป็นอย่างไรติดตามได้ทาง UpFuture Channel ได้เลยครับ ไปรายงานข่าวจากฐานเศรษฐกิจ การประกาศความร่วมมือเชิงกลยุทธ์ระดับโลกระหว่างบริษัท Asset World Corp จำกัดมหาชนหรือว่า AWC ยักษ์ใหญ่อสังหาริมทรัพย์ในกลุ่ม TCC ของเจ้าสัวเจริญสิริวัฒนภักดี กับบริษัท The Walt Disney ผู้นำด้านสื่อและความบันเทิงระดับโลก ที่เตรียมนำประสบการณ์ตื่นเต้นสุดมหัศจรรย์จากดิสนีย์สู่ เอเชียทีค The Riverfront ถือเป็นการขยับตัวครั้งสำคัญที่ต้องจับตามอง ด้านนางวรภาไตรโสรัตน์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัท Asset World Corp จำกัดมหาชนหรือ AWC ได้เปิดเผยว่า ความร่วมมือกับบริษัท The Walt Disney ในครั้งนี้ ถือเป็นโอกาสเฉลิมฉลองครบรอบ 10 ปีของ Asiatique The Riverfront ในฐานะแหล่งท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมอย่างมากแห่งหนึ่งในกรุงเทพนับตั้งแต่เปิดดำเนินการมาในปี 2555 ความร่วมมือเชิงกลยุทธ์กับดิสนีย์ในครั้งนี้เป็นการสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับการท่องเที่ยวของประเทศไทย โดยดิสนีย์ได้สร้างความบันเทิงให้แก่ผู้คนทั่วโลกมาหลายยุคหลายสมัย ดังนั้นเราจะสานพลังความมุ่งมั่นและแรงบันดาลใจเพื่อให้คนไทยได้สัมผัสประสบการณ์ใหม่ที่น่าตื่นตาตื่นใจของดิสนีย์ที่เอเชียทีคเดอะริเวอร์ฟรอนต์ซึ่งมีพื้นที่ประวัติศาสตร์ริมแม่น้ำเจ้าพระยาในช่วงปลายปี 2565 และตลอดปี 2566 เพื่อเสริมศักยภาพความเป็นจุดหมายปลายทางการท่องเที่ยวอย่างแท้จริง ซึ่งการประสานพลังครั้งนี้เพื่อให้คนไทยได้สัมผัสกับประสบการณ์ใหม่ที่น่าตื่นเต้น และตอกย้ำว่า เอเชียทีคเดอะริเวอร์ฟรอนต์เป็นจุดหมายปลายทางด้านการท่องเที่ยวเชิงไลฟ์สไตล์ริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่มีชื่อเสียงที่สุดแห่งหนึ่งของกรุงเทพ สำหรับ The Walt Disney Company ถือเป็นผู้นำระดับโลกในอุตสาหกรรมสื่อและความบันเทิง โดยมีธุรกิจมากมายไม่ว่าจะเป็น Disney Park Experience and Product Disney Media and Entertainment และธุรกิจคอนเทนต์อีก 4 กลุ่มได้แก่ Studio General Entertainment Sport และ International ซึ่งมุ่งพัฒนาผลิตคอนเทนต์ให้แพลตฟอร์ม DTC ภาพยนตร์และแพลตฟอร์มแบบ linear ส่วนคอนเทนต์ที่จะนำเสนอในเอเชียทีคว่ามีอะไรบ้างนั้น จะค่อยๆถูกเผยออกมาภายในปลายปีนี้ ครับผมและนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับ ความคืบหน้าของโครงการต่างๆ เพื่อนๆสามารถติดตามได้ทาง UpFuture Channel ในตอนต่อๆไปได้เลยครับ